ข้อถัดมาก็คือเรื่องของการใช้กระจกภายนอกอาคารนะครับ แล้วก็เรื่องของการควบคุมโรคที่เกี่ยวกับอาคาร และสุดท้ายก็คือเรื่องของการติดมิเตอร์วัดระบบบำบัดน้ำเสียนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู detail กันแล้วกันนะฮะ เรื่องของการลดมลพิษจากการก่อสร้าง ในโครงการของการทำอาคารเขียวเนี่ย เราก็คงต้องมองด้วยว่าในการก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็ต้องมองว่า ผลกระทบจากการก่อสร้างต้องไม่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะครับ ดังนั้นคือเราก็ต้องมีการป้องกันมลพิษดังกล่าวด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะฝุ่นเสียงนะครับ หรือว่าจากคนงานก็ตาม อุบัติเหตุก็ตาม การพังถล่มหรือฝนตกน้ำท่วมต่างๆนะครับ รวมถึงปัญหาจราจรด้วยนะครับ ก็ต้องมีการทำแผนนะครับ รายละเอียดต่างๆ เพื่อป้องกันสิ่งรบกวนดังกล่าว นี่ก็เป็นยกตัวอย่าง ที่มาจากโปรเจกต์ที่มาจากอาคารเขียวที่เป็นแบบสไตล์ของ LEED นะครับ ก็คืออย่างเช่นถนนในการก่อสร้างเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นถนนดินนะครับ ก็จะมีฝุ่นเยอะแยะ ถ้าเกิดเรามีการเอาขับรถเข้ารถบรรทุกขนของเข้าขนของออกเนี่ยก็โรยหินซะลดการกระเจิงของฝุ่นนะฮะหรือในการทำ gutter ป้องกันในกรณีที่เกิดฝนตกชักฝุ่น หรือว่าเศษหินลงไปใน รางระบายน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้เห็นนะฮะ อันถัดมาเรื่องของการบริหารจัดการขยะนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อนะครับจัดการเอาขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ แยกขยะทั้งเป็นพิษและไม่เป็นพิษนะครับ อันไหนที่มีค่านำไปใช้ต่อได้ อันไหนที่ไม่มีค่าหรือว่ามีมลภาวะก็เอาไปทำลายให้ถูกต้องนะครับ ก็จะมีการแยกขยะนะครับ ต้องมี area แยกขยะในโครงการก็คือมีทั้งขยะเปียกแห้งและขยะอันตรายนะครับ เป็นอย่างน้อยกำหนดพื้นที่ที่ชัดเจนนะครับ นี่ก็ยกตัวอย่างเหมือนเดิมนะครับ ก็คืออย่างเช่นการแยกขยะของเศษเหล็กก็จะมี area ของเขานะครับ แล้วก็เศษหินเศษไม้ต่างๆนะครับ จริงๆข้อนี้เนี่ยผมเชื่อว่าการทำงานก่อสร้างปัจจุบันเนี่ยผู้รับเหมาส่วนใหญ่ก็จะทำกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นตัวหมวดบังคับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการใช้สารเคมีที่ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ในอาคารอย่างที่เมื่อเช้าเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของสารที่มีผลกระทบต่อโอโซน depletion หรือว่า global warming อย่างในเคสของ CFC กับ HCFC เนี่ยจะเป็นเรื่องของ โอโซน depletion นะครับ ก็คือรั่วแล้วจะไปทำลาย สภาพอากาศนะครับ ก็ในเคสนี้เนี่ยในสารดับเพลิงในปัจจุบันเนี่ยก็เลือกซื้อ ที่ไม่มีสารดังกล่าว ก็คือเลือกซื้ออุปกรณ์ดับเพลิงที่ไม่มีส่วนผสมของฮาลอน CFC แล้วก็ HCFC ตรงนี้ก็จะได้คะแนนไปเลย ซึ่งปัจจุบันก็มีอยู่หลากหลายนะครับ ข้อถัดมาเป็นเรื่องของตำแหน่งเครื่องระบายความร้อนของระบบปรับอากาศนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือว่าการระบายความร้อนของระบบปรับอากาศเนี่ยเราต้องไม่วางอยู่ในตำแหน่งที่ก่อให้เกิดมลภาวะกับเพื่อนบ้านของเรานะครับ เพราะมันจะมีเรื่องของความร้อนที่ไปกระทบกับอาคารข้างเคียง ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้เครื่องปรับอากาศนะครับ ก็จะไม่ต้องประเมินในข้อนี้นะฮะ ก็จะมีอยู่2ทางเลือกก็คือไม่วางคอมเพรสเซอร์แล้วก็เครื่องระบายความร้อนชนิดต่างๆ ที่ติดกับพื้นดินนะครับ ต้องวางห่างจากเพื่อนบ้านเราเนี่ยอย่างน้อยก็คือ 4 เมตรนะครับ แต่ในกรณีที่เป็นอาคารพาณิชย์สำนักงานต่างๆ ที่มี cooling tower หรือหอระบายความร้อนเนี่ยจะต้องห่างจากขอบดินนะครับ อย่างน้อยระยะ 8 เมตร ทั้งนี้เพราะว่าตัว cooling tower ไม่ใช่มีเฉพาะความร้อนอย่างเดียวจะมีเรื่องของไอน้ำด้วยนะครับ ทางเลือกที่2ก็คือใช้ระบบปรับอากาศที่ไม่มีการระบายความร้อนนะครับ หรือความชื้นสู่อากาศนะฮะ อันที่3ก็คือข้อที่3ในหมวดนี้ก็เรื่องของการใช้กระจกภายนอกอาคาร ก็บอกว่ากระจกจะต้องมี solar reflectivity ก็คือมีค่าความสะท้อนแสงไม่เกิน15% ถามว่าถ้าทำค่าความสะท้อนแสงมากกว่า 15 ได้ไหม จริงๆเนี่ยก็ได้ และผลกระทบมันคืออะไร ถ้าเกิดสะท้อนแสงมาก อาจจะทำให้ตึกเนี่ยใช้พลังงานน้อยลง แต่ในขณะเดียวกันก็จะส่งผลกระทบต่อเพื่อนบ้านของเรานะครับ ก็คือเราเอาความร้อนของเราเนี่ยไปส่งต่อให้กับเขานะครับ ตรงนี้ก็คือกำหนดไว้ว่าไม่อยากให้เกิน15%นะฮะ ตรงถ้าเราเลือกใช้กระจกที่มีค่าสะท้อนความร้อนต่ำเนี่ยหรือว่ามีการป้องกันความร้อนที่ดีเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของกรอบอาคารด้วย ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการใช้พลังงานลดลงนะฮะในหมวดถัดไปนะครับในหมวดนี้เหมือนกันในข้อถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมโรคที่เกี่ยวข้องกับอาคารนะครับ ในหมวดนี้จะเกี่ยวข้องกับการใช้ระบบปรับอากาศที่มี cooling tower ก็เลือกต้องปฏิบัติตามกฎกรมอนามัยเรื่องการขอปฏิบัติการควบคุมเชื้อลิจิโอเนลล่านะครับ ในหอระบายความร้อนของอาคารในประเทศไทยในนี้เนี่ยในหมวดของ LEED ไม่มีแต่เนื่องจากว่าเราพยายามจะปรับเกณฑ์ของเราเนี่ยให้เหมาะสมกับ
ประเทศเรา
ประเทศของเราเองนะครับ เนื่องจากเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อผู้ที่ใช้อาคาร หรือว่าผู้ที่อยู่ในใกล้เคียงอาคารนะครับ ก็คือจะต้องมีการป้องกัน
ใช่
ดังนั้นเนี่ยในการออกแบบและดีไซน์เนี่ยจะต้องมีการทำแผนในการบำรุงรักษาเรื่องของหอระบายความร้อนด้วยนะครับ ส่งมาให้เราพิจารณาและตรวจสอบด้วย ในกรณีที่ไม่มีหอระบายความร้อนก็คือจะได้คะแนนไปเลยนะฮะ
ครับ
อันนี้หมวดนี้ผมหนักใจมากเลยนะข้อนี้ก็คือมีการติดตั้งมาตรวัดไฟฟ้าสำหรับระบบบำบัดน้ำเสีย คือในนี้ก็ไม่มีในเรื่องของ Green Building ในต่างประเทศนะครับ ก็คือวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือเพื่อตรวจสอบการใช้พลังงานของระบบบำบัดน้ำเสียนะครับ แล้วก็ติดตั้งมาตรวัดไฟฟ้าก็คือแยกมิเตอร์ มีการคิดค่าไฟฟ้าสำหรับระบบบำบัดน้ำเสียที่ใช้นะครับ
Waste water treatment
ใช่ครับ แต่มีคำถามเหมือนกันว่า ถ้าตึกของเราไม่มี
ระบบบำบัด
ระบบไฟฟ้าที่ใช้
ระบบบำบัดน้ำเสีย
ระบบบำบัดอย่างเงี้ยใช้บ่อบำบัดธรรมดา สามารถ
ใช้การบำบัดแบบธรรมชาติที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
ทำยังไง ก็ เราคิดว่า ถ้าเกิดเราจะยื่นในเกณฑ์ของไทยเนี่ยก็เอา report การวัดผลคุณภาพของน้ำที่ออกจากสิ่งที่เราบำบัดแล้วเนี่ยมายื่นให้เราดูว่า
ถ้าผ่าน
ถ้าผ่านก็คือได้ไปเลย
ได้1คะแนนไปเลย
ครับ
คำถามคือทำไมเกณฑ์นี้ถึงโผล่มา
มาก็อย่างที่ผมพี่ๆเขาจั่วผมมาตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ
การมาของเกณฑ์นี้เนี่ยหนึ่งก็คือต้องเหมาะสมกับ ประเทศของเรานะครับสองก็คือต้องสอดคล้องกับ กฎหมาย
ครับ
ข้อกำหนดต่างๆนะครับแล้วการจัดตั้งสถาบันเนี่ยก็มีหลายหน่วยงาน ร่วมด้วยช่วยกันเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
ดังนั้นเกณฑ์เนี่ย ก็จะมีผลกับการให้คะแนนด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์มาจากกรมควบคุมมลพิษนะฮะ
ได้ข่าวแว่วๆมาว่าสาเหตุมันเกิดขึ้นเพราะว่า วิธีการประหยัดพลังงานในอาคารที่ง่ายที่สุดที่เริ่มต้นนะครับที่ประเทศเราชอบทำกันคือปิดระบบบำบัดน้ำเสีย
ใช่ครับ
เพราะประหยัดพลังงานทันทีนะครับ
ถูกต้องครับ เราประหยัดตรงนี้ฮะแต่เราไปฟุ่มเฟือยตรงอื่นครับพี่
แต่เราไปทำลายอย่างอื่นครับ
ใช่ครับ
ก็ดังนั้นจะมีการติดหมายความว่ากลับกันนะฮะกลายเป็นว่าการติดม่านอันนี้คือติดดูว่าท่านใช้ไฟมาใช้งานนะครับไม่ได้มีระบบบำบัดน้ำเสียแต่ว่าไม่เปิดระบบเพื่อประหยัดไฟนะครับ
ใช่ครับอาจจะมอง
จะกลับทางครับ
ลึกไปมากกว่านั้นก็ได้คือว่ายินดีที่ให้ใช้ไฟในสิ่งที่มันบำบัดเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ถูกต้องครับ
นะครับ
ครับ
อย่างนี้เราก็อาจจะสามารถเช็คได้ว่าเอ๊ะคุณอาจจะไม่ได้ใช้ไฟเลยแต่แล้วคุณบำบัดน้ำยังไง
ถูกครับ
ใช่ไหมฮะ อันหมดแล้วครับของผมนี่ต่อไปหมวดที่8แล้วครับหมวดสุดท้ายครับ
หมวดนี้สนุกมากนะ
หมวดนี้จริงๆแล้วเป็นคะแนนที่ช่วย สำหรับโครงการเขียวแม้กระทั่งในของ LEED เองก็จะมีแต่หมวดของ LEED จะเรียกว่า Innovation นะครับ ในหมวดนี้เนี่ยจะมีคะแนนช่วยเหลือ5แต้มนะครับเมื่อกี้ย้อนกลับไปนิดนึงที่ผมบอกว่าถ้าเราดูตามเกณฑ์ของอาคารเขียวหรือว่า LEED เองก็ดีเนี่ยจะคล้ายๆกันก็คือว่าถ้าเราดูตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยถ้าเราจะเอาแต้มเหมือนเอาพยายามเอาชนะเพื่อให้ได้ Certify เนี่ยจะเห็นว่ามีหลายหมวดที่เราสามารถทำได้เลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ BM นะครับเรื่องของน้ำเรื่องของ material resources แล้วก็เรื่องของ energy energy เนี่ยมันเป็นไฟบังคับอาจจะได้แต้มบ้างผมมานั่งคำนวณคร่าวๆแล้วเนี่ยดูจาก วัสดุเทคโนโลยีที่มีอยู่ในบ้านเราดูจากความรู้ความสามารถแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าเป็น 6 ก็คืออย่างน้อยเนี่ย Certify เนี่ยสามารถผ่านได้แน่นอนโดยไม่นับคะแนนเรื่องของ innovation มาเกี่ยวข้องคราวนี้มาดูเกณฑ์ของ innovation เนี่ยจะเห็นว่าเราไม่มีเกณฑ์อะไรเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราเปิดให้ทางเจ้าของโครงการเนี่ยส่ง ความ innovation ของท่านมาให้เราประเมินแต่เบื้องต้นอยากจะยกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่าเช่น ถ้าเกิดคะแนนทุกหมวดที่เราทำเนี่ยเราทำได้มากกว่าคะแนนกำหนดในหมวดนั้นๆยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องของโซล่าคุณประพุทธบอกว่า 0.5 ถึง 1% ใช่ไหมครับ 1.5 ถ้าทำได้มากกว่านั้น สมมุติหลังคาเนี่ยติดโซล่ากระจายเลยแล้วได้พลังงานที่มาใช้ในอาคารของเราเนี่ยมากกว่าค่าที่กำหนดในหมวดนั้นตรงนี้ก็พิจารณาว่าเป็น innovation ได้เหมือนกัน
ถูกต้อง
นะครับหรือเช่นเดียวกัน เรื่องของน้ำรีไซเคิลเนี่ยได้มากกว่าในหมวดที่น้ำกำหนด รีไซเคิล 100% ซึ่งจริงๆเทคโนโลยีปัจจุบันก็ทำได้อยู่แล้วนะครับก็ได้คะแนนเพิ่มขึ้นอีกเหมือนกันก็เป็นอีกหนึ่งแต้ม
คะแนนแถม
คะแนนอย่าเรียกว่าแถมฮะเขาเรียกว่าพยายามเพิ่มขึ้นไป
เพิ่ม โอเค
จริงๆง่ายที่สุดในการทำโครงการที่เป็น Green Building หรือ LEED เนี่ยส่วนใหญ่เราจะดูคะแนนในหมวด Innovation จากเอาคะแนนที่หมวดต่างๆเนี่ยทำเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพื่อจะได้คะแนนในหมวดนี้
เพื่อจูงใจให้ทำให้มาก
ใช่ครับ แต่เนื่องจากว่าเราต้องการส่งเสริมในประเทศไทยจะเห็นว่าในคะแนนหมวด Innovation เนี่ยถ้าเราไปดูของ LEED เนี่ยจะมี1แต้มสำหรับการมี LEED AP นะครับตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องมีก็คือคุณสามารถ implement โครงการได้โดยไม่จำเป็นต้องอาศัย LEED AP นะครับ
3AP
แล้วแต่จะอะไรก็ได้ครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่อยากจะเสนอก็คือว่าถ้าโครงการในประเทศไทยเนี่ยกำลังที่จะขอโครงการอื่นๆที่เป็นโครงการที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมหรือพลังงานเช่นได้ Energy Award มาหรือโครงการอาคารติดฉลากนะครับหรืออาสากรีนนะครับ
Green อาสา Green
ก็สามารถนับเป็นแต้มในหมวดของ Innovation ได้เช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งเอาตามสถานการณ์ล่าสุดวันนี้เราคุยกันมาเรื่อง Green Building เยอะแล้วเราพูดถึงเรื่องภาวะน่าสบายแล้วแต่เรายังไม่มีใครพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยเลยถ้าเราสามารถมีอะไรที่มานำเสนอว่าโครงการของเราเนี่ยเป็นกรีนแล้วยังปลอดภัยด้วยเช่นมีระบบป้องกันผู้บุกรุกหรือว่าทำให้คนที่อยู่ในอาคารหรือมาใช้อาคารเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นตรงนั้นเราก็จะพิจารณาเป็นเรื่องของ innovation เช่นเดียวกัน นะฮะอันนี้เปิดกว้างนะครับข้อสำหรับข้อนี้ นะฮะ
จะนึกมีอะไรเสริมไหม
ก็จริงๆ ข้อนี้ก็จะล้อกับ LEED นะครับ คือว่าทำเขาเรียกว่า exemplary performance นะครับ คือทำเกินกว่าข้ออื่นเนี่ย1เท่าครับ1 step นะ1เท่า แล้วก็จะสามารถมาขอคะแนนได้1คะแนนนะครับ หมายความว่า มันได้แค่1 step นะครับ ถ้าทำ2 step มันก็ไม่ได้แล้วนะครับ อย่างเช่นเรื่องน้ำเนี่ยมัน
ใช่
ทำไป step หนึ่งก็ได้1นะครับ ไม่สามารถจะบอกว่าเอ้ยเราทำเรื่องน้ำอย่างเดียวเลย เอามาขอ innovation ที5คะแนนอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ก็คือจะเป็นหมวดเรื่องน้ำไป1คะแนน นะครับ แล้วก็ตะกี้เสริมเรื่องเกี่ยวกับวินาศภัยนะครับ ก็คือว่าเนื่องจากประเทศเราเพิ่งมีสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับการชุมนุมนะครับ
ใช่ครับ
ก็มีหลายคนถามว่าอาคารเขียวจะ react ยังไงกับเรื่องนี้นะครับบังเอิญคะแนนก็ไม่ได้ดีไซน์ไว้เฉพาะครับ ก็เลยคิดกันว่าถ้าท่านสามารถออกแบบอาคารและเสนอเราว่ามันป้องกันไฟไหม้ยังไงลดวินาศภัยยังไง หรือว่ามันป้องกันการบุกรุก แล้วก็ทำให้คนในอาคารเนี่ยปลอดภัยยังไง ป้องกันทรัพย์สินยังไงเนี่ยเสนอมาได้เลยนะครับ ก็จะเข้าอยู่ในหมวดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ได้คะแนนไป1คะแนน
ครับขอบคุณครับ
ก็มีง่ายๆก็เหมือนกันครับก็ล้อกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์อาคารเนี่ยอย่างถ้าเกิดอาคารของเราสร้างเป็นอาคารเขียวแล้วจัดคอร์สให้คนเข้าไปฝึกอบรมเรื่องของอาคารของเราเขียวยังไงทำยังไงปฏิบัติยังไงมีการสอนผู้เช่าเราที่อยู่ในอาคารให้มีความรู้ระแวดระวังเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็อาจจะถือเป็นคะแนน innovation เช่นเดียวกันนะฮะ อย่างที่บอกว่าเปิดกว้างครับ
ครับก็ ครับ ก็เดี๋ยว
ก็คุยจากได้ฟังจากหลายเสียงนะครับบอกว่า ถ้าไม่รู้เรื่อง LEED มาฟังวันนี้นี่มึนเลย ไม่รู้จริงหรือเปล่า
จริงครับ
ก็ตอนแรกทางเราก็จะจัดเรื่อง LEED อะไรอีกแต่กลัวว่าเดี๋ยวไม่มีใครมาฟังเพราะว่าจะเชยแล้ว ก็เลยจัดเรื่องนี้นะครับก็ยังไง ถ้าตรงไหนมันเร็วไปเนี่ยผมว่าน่าจะย้อนกลับไป ดู ไม่ว่าเอกสาร LEED เองหรือว่าเอกสารจากการสัมมนาคราวก่อนนะครับไม่รู้ยังเหลืออยู่หรือเปล่า ก็จะมีข้อมูลเรื่อง LEED พอสมควรนะครับเรื่อง basic ต่างๆว่าการประเมินอาคารทำยังไงการสอบ LEED AP คืออะไรอะไรเงี้ยนะครับก็ถ้าไปรื้อฟื้นตรงนั้นมาเนี่ยฟังเกณฑ์วันนี้ก็อาจ จะเข้าใจได้ดีขึ้น
เราประชาสัมพันธ์ต่ออีกเรื่องหนึ่งไหม เรื่องคู่มือนะครับคือทุกท่านที่ได้ท่านได้รับไปเขาเรียกว่าเกณฑ์นะครับ เกณฑ์อาคารเขียวก็คืออันที่เราแจกฟรีนะครับจริงๆก็ท่านมาสัมมนาท่านจะได้ hard copy แต่ว่าตัวที่เป็นดิจิทัลเนี่ยเราให้ดาวน์โหลดฟรีอยู่แล้วนะครับ ในเว็บไซต์อาสาต้องค้นนิดนึงนะฮะมันอยู่ในลึกนิดนึงตรงอยู่ตรง